สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการถักเชื่อมแผ่นสี่เหลี่ยม Granny Square นะคะ เข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ โดยเราจะใช้ด้ายสีที่เราต้องการนะคะ มาถักเนาะ อันนี้คือเราจะสาธิตนะคะ สาธิตสีที่เห็นชัดๆเนาะ เราจะแทงเข็มลงไปในโซ่หลักแรกของตัวมุมนี้นะคะ มุมสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะ แทงลงไปในเส้น ในเส้นด้านในนะคะ แค่เส้นเดียวนะคะ จากนั้นเราก็แทงอีกชิ้นหนึ่งในเส้นด้านในเหมือนกันนะคะ แล้วค่อยควักปมขึ้นมา ปมของไหมพรมที่เราจะมาเลื่อนห่วงนะคะ จากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในชิ้นงานแรกในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ไปแทงเข็มลงในชิ้นงานที่สองเนาะ แล้วควักไหมลอดผ่านสามห่วงบนเข็มค่ะ แทงในชิ้นงานแรก แล้วก็แทงในชิ้นงานที่สอง ควักไหมลอดผ่านสามห่วงบนเข็มนะคะ ก็จะแทงไปในทีละหลักเลยนะคะ แทงชิ้นงานแรก แล้วก็ไปแทงในชิ้นงานที่สอง ในหลักถัดไปควักไหมลอดผ่านสามห่วงบนเข็มค่ะ ก็ทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นการเลื่อนห่วงให้ชิ้นงานติดกันแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราใช้สีเดียวกันก็จะไม่จะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ หรือใครชอบสีแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบใช้สีอื่นมาถักเลื่อนห่วงก็ได้เนาะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะเมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็แทงตรงโซ่หนึ่งเหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านทั้งสามห่วงค่ะ ถักตรงโซ่หลักสุดท้ายนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้แผ่นอื่นมาเชื่อมต่อกันค่ะเราจะสลับตำแหน่งสีตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็จะแทงตรงโซ่หนึ่งนี้นะคะ แทงเส้นเดียวเนาะ แทงทะลุเส้นเดียวแล้วไปแทงในอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ ให้ทะลุหนึ่งเส้น จากนั้นเราก็จะเลื่อนห่วง ควักไหมมาเลื่อนห่วงทั้งสามห่วงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักไปตามปกติเลยค่ะ ก็คือแทงในหลักถัดไปทั้งสองชิ้นงานนะคะ ควักไหมลอดผ่านสามห่วงบนเข็มค่ะ ถักนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวของตัวชิ้นงานที่เราต้องการนะคะ แล้วเราค่อยมาเลื่อนห่วงอีกฝั่งหนึ่ง ที่เรายังไม่ได้เลื่อนห่วงนะคะ เราก็เลื่อนห่วงแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลื่อนห่วงตรงตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ เราจะเลื่อนห่วงตามแพทเทิร์นเสื้อของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนห่วงแผ่นหลังเสร็จแล้วเนาะ เราค่อยมาเลื่อนห่วงที่แขนตามจำนวนที่เราต้องการนะ ชิ้นหน้าตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ แล้วเราค่อยมาถักประกบกันค่ะ จากนั้นก็จะถักขอบลายริมตัวเสื้อเนาะ เป็นลาย X ทั้งหมดเลยนะคะ